ด้วยเหตุผลใดนะครับหรือดาวดวงใดนะครับที่ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศี กันย์นะครับจะต้อง safety ตัวเองให้มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องของความใจดี นะครับ ซินแสหมิงนะครับมาอธิบายให้ฟังตรงนี้ชัดๆนะครับผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์หลายท่าน นะครับน่าจะมีความสงสัยไม่น้อย คือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้ ดาวตอนเนี้ยมันไปอยู่อาริมรณะวินาศหลายดวง นะครับ ซึ่งไอเรือนอาริมรณะวินาศนั้นมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงการแก้ปัญหา แต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับโดยรวมแล้วคุณยังหาเงินเก่งหาเงินคล่องอยู่ แต่ปัญหาคือมันจะมีคนมาช่วยใช้เนี่ยสิครับ เออ นะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือใครที่บางทีก็ไม่อยากจะนับญาตินับเพื่อนกับโคตรแม่งหรอกนะฮะแต่ว่าพอมัน มาขอความช่วยเหลือแล้วเราก็เลี่ยงไม่ค่อยได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดดาวมันเดินแบบนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ <coughs> สิ่งที่คุณจะต้องทำที่สุดในช่วงนี้คือการ safety ตัวเอง นะ พยายามนะครับนึกถึงที่ซินแสหมิงบอก ให้เงินไปนะครับถือว่าเอาเงินไปซื้อศัตรูนะจำคำนี้ไว้ให้แม่นนะครับเอาเงินให้ไปถือว่าเอาเงินไปซื้อศัตรูแทนที่จะซื้อมิตรกลับมาตันหาไปซื้อศัตรู นะครับเลี่ยงเลยเลี่ยงได้เลี่ยงเลยแล้วก็ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ ระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งอ่าแล้วถามว่าพยากรณ์มาถึงตรงนี้แม่งช่วงนี้มีอะไรดีบ้างก็ผมก็บอกไปแล้วว่าคุณยังหาเงินหาทองได้คล่องอยู่ หาเงินหาทองได้คล่องอยู่เพียงแต่ช่วงเนี้ยสะกดคำว่า เห็นแก่ตัวไว้เยอะๆ จริงๆเนี่ยนะครับโบราณเขาชอบพูดว่าอย่าเห็นแก่ตัวมันใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้นอย่างในกรณีของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงเนี้ยผมให้คุณพยายามเห็นแก่ตัวไว้เลย นะครับไม่ได้ไปเอาเปรียบใครนะแต่พยายามปกป้องของตัวเองไว้ให้มาก มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะวุ่นวายใจ นะก็ติงชาวลัคนาราศีกันย์ไว้แบบนี้กับช่วงที่ดาวมันโคจรชัดเจนเหลือเกินนะซินแสหมิงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ